สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะจะมาทำทำของเล่นกันนะครับ
พี่เนยค่ะ
เจ้านาย ฟ้าค่ะ เรามาแกะข้างในดูกัน
เรามาแกะ ข้างในดูกันนะคะ แกะแกะ
แกะแกะแกะยาก
โอ้ นี่เป็นคู่มือการทำนะคะ
อันนี้เป็นครีมค่ะ แลโล
เป็นดินเบาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
ดินเบา
อันนี้เป็นแก้วนะคะ แก้วจิ๋วค่ะ
แก้วจิ๋วค่ะ
มีมีหลายอันเลย
โอ้แก้วเต็มไปหมดเลยเด็กๆ
แล้วก็มีดินเบาค่ะ
มีกี่สีคะ
นับนับนับ
อ่ะฮะ แปดค่ะ
แล้วก็มีถ้วยนะคะ
แล้วก็
อันนี้เป็นหัวบีบค่ะ มีหลายหัวเลย แล้วก็เป็นแก้วค่ะ แก้วจิ๋วนะคะ แล้วก็มีครีม อันนี้ก็เป็นคู่นะคะ คู่มือนะคะ
คู่มือ
อ่ะเจ้านายมีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อย
อันนี้นี่นะคะอันนี้ดินเบาแล้วอันนี้ครีม อันนี้ก็จะเป็นมีดค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อเหมือนแม่พิมพ์ เป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม แล้วก็ถุงบีบค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวมาทำกันเลย
เรามาทำกันเลย
ต้องมีอะไรด้วยคะ
กรรไกร
กรรไกร
อันนี้ควรให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
ขนมจริงๆเลย เราจะมีเขาจะมีถุงถุงวิปครีมมาให้นะคะ
กรรไกร
ส่วนตัวตัวครีมตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะนิ่มๆเหลวๆนะคะ เราต้องมาตัดใส่ถุงนี้ที่เขาเตรียมมาให้ อ่ะเลือกหัวเลยค่ะ
ใช่
หนูอยากได้หัวไหนคะ
หนูเอาเป็น อ่ะ
กรรไกรหน่อยค่ะ
กันนี่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นกุหลาบ
หนู
เราต้องตัดตรงปลายนี้นะคะ เพื่อที่
จะได้ใส่
ใช่ถูกต้อง จะได้ใส่หัวบีบได้ เราก็นำหัวบีบนะคะ ใส่ไปในถุงเลย
นี่ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปแบบนี้
ยัด
อ่ะ ถ้ามันยังไม่โผล่มานะคะ เราก็ ตัดอีกนะคะ
ตัดให้มันเข้าไปได้
ตัดให้จนมันโผล่ออกมาได้ โอเค ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำวิปครีม ตัวนี้นะคะ ตัดแล้วก ก็
เอาใส่เข้าไป
บีบใส่ลงไปในถุงนี้ทีนึง
จะได้เปลี่ยน
หรือว่าจะทำสองสีไหม ทำสองสีไหมคะ
อันหนึ่งสอง
หรือจะเอาอันละสี
เอาสอง
เอ่ออะไร
สองสี
ฮะ
เอาสองสีหรืออันละสีก็ได้
อ่ะอ่ะอันละสีก็ได้ บีบเข้าไปแบบนี้
ไอ้ตด
สลาม
มันได้จะเล่นสลามตดด้วย เฮ้ย โอ้ เสร็จแล้ว นี่
เอาบีบครีม
จะบีบครีมขึ้นไปนะ
ได้แล้วนะคะ วิปครีม เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกัน อ่ะ พี่เนย
พอดีด้วย
พี่ฟ้า
เออ
เจ้านายรอเดี๋ยวนะคะ
จะเอาสีฟ้า
ได้เลยค่ะ ต่อคิวพี่เนย
เอาสีฟ้าได้เลย
ตื่นเต้น มันไม่
เหมือนอะไร
พี่ฟ้าเสร็จแล้วนะคะ
แน่น
นี่ของพี่ฟ้า สวยมากเลย ต่อไปก็มาใส่ท็อปปิ้งได้เลยค่ะ
นี่ ถั่ว ท็อปปิ้งถั่ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว ต่อไปของเจ้านายค่ะ
มันต้องบีบแน่นมาก
เจ้านายลองบีบซิบีบได้ไหม
ขนาดหนูแรง
เจ้านายลองบีบสิลูก
เยอะหนูยังบีบไม่ค่อยได้
แม็ก
ต่อไปจะใส่ท็อปปิ้งนะคะ
นี่
แต่
ยายา เอา
อ่าเจ้านายตกแต่ง
ไม่อ่อน
แม่ช่วย
รู้สึกว่ายังไงยังไงอ่ะ
แม่ช่วยค่ะ
ให้มันสวยหน่อย
อ่าหมุนหมุนไปเรื่อยๆลูก
โอ้
อุ้ย
อุ้ยแตก
แตว พุ่งแตกไปแล้วนะคะ
สงสัย
เอาสีชมพูได้ไหมเจ้านายลองสีชมพูสิลูก
เสียดายมากเลยค่ะ
เสียดายเลยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไร
สีฟ้าสีสวยมากเลย
เดี๋ยวเอาถุงบีบครีม
สีชมพูได้ไหมคะ พี่เนยตกแต่งนะคะ เจ้านายบีบไม่ได้แล้วลูก
ว้าย
ถ้าเกิดบีบมันจะ
เอาไว้ต้นๆหน่อยไม่งั้น
เจ้านายจะบีบวิปครีมแล้ว
เอ้ย โอ้ย เฮ้ยตรงนี้สวยกว่าเขาอีก
ว้าว ขอคอย
ของหนูเสร็จแล้วนะคะอันหนึ่ง
ท็อปปิ้งนะคะ
สีเขียว เดี๋ยวไม่มีเอาไว้เล่นเนี่ยท็อปปิ้งอ่ะ อยากกินอ่ะ
จะได้กินไม่ได้ เดี๋ยวเราทำของจริง
เอา
อันนี้ไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ของหนูค่ะ เลือกกันได้ค่ะ
อันนี้ของพี่เนยค่ะ
อันนี้ของพี่ฟ้านะคะ เป็นแบบนี้
อันนี้ของจ้านะครับ
อันนี้ของเจ้านาย โอ้โห อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
อ่าของพี่เนยโอ้โห
ของเจ้า
น่ากินจังเลย
อ้าว
หนูเริ่มหิวแล้ว
งั้นพวกเราไปหาของกินของจริงกันดีกว่าเนาะเด็กๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้พวกเรา
ขอลาไปก่อนค่ะ
ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์แล้ว
กด subscribe ใต้ล่างนี้ด้วยค่ะ
ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ